งนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงสองหนุ่มหนึ่งสาวที่มาจากเวทีเดอะสตาร์แก้มต้นที่ฮอตฮิตลมบนจนมาได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับภาพยนตร์โฆษณาแร็ก ของเทสโก้โลตัสและวันนี้สาวกี้ของเราจะพาไปบุกชมเบื้องหลังการทำงานของทั้งสามคนกันค่ะ
คอนเซปต์ของการมาถ่ายโฆษณาในวันนี้เป็นยังไง
คอนเซ็ปต์ในวันนี้นะครับก็คือแคมเปญ Rollback ครับผมซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่มีราคาถูกลงกว่าเดิมครับผม
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับโอ้โหเป็นลูกค้านะครับเดินซื้อของอยู่แล้วกลายมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณานะครับแถมยังเป็นโฆษณาชิ้นแรกของพวกเราด้วยนะครับผม
การถ่ายโฆษณาเมื่อกี้นะคะ เห็นสนุกสนานกันมากๆเลย มียากง่ายตรงไหนตรงจุดไหนไหม
โอ้ยก็มันมีแต่ความสนุกนะคะมันก็เลยความยากความง่ายมันก็เลยลดหลั่นลงไปมันก็มีแบบ
ใช่ ใช่
เพลงเพลงหนึ่งค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ roll back
เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาสถานที่นี้โดยเฉพาะ
ที่ ใช่ roll back roll back
Roll back roll back
ว่าแต่งานเพลงในอัลบั้มเดอะสตาร์สี่ของแต่ละคนตอนนี้ ไปกันบ้างล่ะคะ
สำหรับเพลงชื่อว่าหมดเวลาแก้ตัวครับผมก็เป็นเพลงที่ทุกคนจะ ฟังมาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถูกแก้มเบียดไปเรียบร้อยแล้วครับเบียดอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
อะไร
และวันนี้ทั้งสามคนยังมีวิธีรับมือในการจับใช้สอยช่วงเศรษฐกิจขาลงบอกกันด้วย
สำหรับแก้มก็ใช้สินค้าที่เราในชีวิตประจำวันจริงๆ
แล้วก็เลือกจากร้านที่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลายด้วยครับผม
เนื่องจากเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ในช่วงขาลงครับนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องประหยัดกันหน่อยครับผม
ใช่
เวลาถ่ายรูป